3 ปีก็คือไม่ว่าจะเป็นฝรั่งมาเขาก็จะมีช่วง Coffee Break อะไรนะครับมีกาแฟ
อืม
มีโอวัลตินมีคุกกี้มีอะไรให้หลวงพ่อท่านก็ซื้อมาน้ำ
ครับ หลวงพ่อเลี้ยงให้หมด
เลี้ยงให้หมด
ครับ
หลวงพ่อต้องใช้เวลา 3 ปีที่ฝรั่งจะรู้ว่าเนี่ยต้องแชร์ต้องให้ take and give อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คือมี
อื
take ด้วยมี
ม
give ด้วย
ฮะ
คือเอาด้วยหลวงพ่อท่านให้ทุกอย่างมาเรียนแล้วฟรีอะไรต่างๆแล้วเดี๋ยวนี้ฝรั่งเขารู้จักหิ้วปิ่นโตมารู้จักเอาคุกกี้มาแบ่งกันเอากาแฟมาแบ่งกัน
ประทับใจ ครับ รู้จักให้ทาน
ครับผมรู้จักให้ทาน
เริ่มแล้ว เห็นไหมฮะ
ครับ
ไตรสิกขาเริ่มมาแล้ว
ครับผม
มาโดยอัตโนมัติ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
มีอยู่ครั้งหนึ่งก่อนที่คณะล่าสุดเมื่อเดือนมีนาที่ผ่านมาเนี่ยพระอาจารย์
ครับ
มีฝรั่งซึ่งเป็นวัยรุ่นหรอครับเป็นวัยรุ่น
ครับครับ
เป็นแฟนกัน
ฮะ
ก่อนที่เขาจะมาเมืองไทยเนี่ยเขาไป ถวายอาหาร ถวายสังฆทาน
ครับ
ซึ่งเขารู้จักกับผมอยู่แต่ว่าคือด้วยปัญหาและอุปสรรคนั่นแหละพระอาจารย์ภาษาเราไม่เก่ง
ครับผม อ๋อ
ครับ snake fish fish อะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์งูงูปลาปลา
ครับ ครับครับ ครับ
ก็คือสื่อกันด้วยภาษาใจ
อืม
ภาษามือก็ได้
ครับผม
นะครับว่านี่มาถวายสังฆทานอะไร for you อะไรอย่างเงี้ย
อืม ฮะแล้วเป็นไงฮะ
ครับ ก็ให้พรเขาเขาก็สาธุก็โอเคโชคดีอะไรอย่างงี้
อืม
ครับก็ขอให้คุณไปเที่ยวเมืองไทยขอให้มีความสุขนะไปปฏิบัติธรรมไปปฏิบัติสมาธิดอยอินทนนท์ขอให้มีความสุขมากๆก็อวยพรให้เขาเขาก็กราบลาพระ
ครับ อืม อืม
ผมก็ดีใจนะพระอาจารย์นะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเผยแผ่สมาธิในแคนาดาของหลวงพ่อครับ
ครับ ครับผมอ๋อ
หลวงพ่อท่านบอกว่าพระเราเนี่ยไม่ต้องถึงแม้ว่าจะพูดไม่ได้สอนไม่ได้แต่ก็เหมือนกับท่านอัสสชิ
ครับ
เพียงแค่เดินไปศรัทธาญาติโยมก็เลื่อมใสได้ไปแคนาดาเนี่ยเพียงแค่พาเขานั่งสมาธิเดินจงกรม
อืม
พาเขาสวดลักขีก็คืออิติปิโสเนี่ยครับอาจารย์
ครับอืม
นะครับเขาก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ ก็คืออะไรนะที่พูดตามนะครับผม follow me ใช่ไหมครับ
อ๋อ
ก็คือข้าพเจ้าระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าก่อนนั่งสมาธิอย่างเงี้ยครับเขาก็จะพูดเป็นภาษาไทยไปสอนภาษาไทยสอนที่นี่เป็นยังไงอยู่ที่นู่นก็สอนอย่างนั้นครับ
อืม ครับ อืม อืมครับ
คำแผ่เมตตาคำกล่าวคำอธิษฐาน
ครับ ครับ
ครับผม
ที่แคนาดาหรือว่าที่ต่างประเทศยุโรปอเมริกาเนี่ยเขาห้ามขอทาน ห้ามเดินถือของขอเนี่ยคือห้ามบิณฑบาต
อืม ครับครับ ครับ
ครับ
ที่แคนาดาปัจจุบันเป็นไงครับ
ที่แคนาดาคือเราไม่ได้บิณฑบาตนะครับอาจารย์
ไม่บินนะฮะ
มีอยู่วัดหนึ่งที่บินอยู่ที่เมืองแวนคูเวอร์แต่ว่าส่วนมากนี่จะเอาบาตรไปตั้งไว้
ครับ อืม
แล้วก็ให้ฝรั่งเขาไปเอาข้าวเราเนี่ย
มาใส่บาตร
ขับมาใส่บาตรทางพระเราก็จะสวด
อื ม
พาหุงอะไร
เขามาตอนเช้าหรือตอน ส่วนมาก
ส่วนมากจะมาตอนเพล
ครับ
ครับครับอืมครับอันนี้เป็นวัฒนธรรม
นะครับตอนเพล
แล้วก็ฉันในบาตร
ประเพณีของเขา
ครับชั้นในบาตร
ครับผม
เหมือนกับที่
คือเราจะไม่ไป
ในประเทศไทย
บังคับเรา
นำสิ่งเหล่านี้ไป
ครับ
ทำให้วัฒนธรรมเดิมๆของเขา
ครับ
เสียบรรยากาศไปก็พยายามที่จะค่อยๆปรับค่อยๆนั่นไปแต่ผมเชื่อว่าต่อๆไปเนี่ยถ้าชาวแคนาดาหันมาทำสมาธิและเข้าใจสมาธิมากขึ้น
ครับ ครับ
มากขึ้นเพิ่มขึ้นครึ่งค่อนประเทศสมมุตินะ
ครับ
ผมว่าจะเปลี่ยนเป็นประเทศพุทธไปทั้งหมดนะ
ครับ
ครับ
คือในข้างในนะข้างในเนี่ย
<laughs> ครับผม ครับ
นะฮะข้างนอกนั้นไม่มีปัญหาตรงนี้
ครับ
เอาละครับเรื่องต่างประเทศก็คงจะ ไว้เท่านี้ก่อนมีอะไรคุยอีกเยอะผมเชื่อนะ ท่านบรรลือนี่มีอะไรเล่าเยอะ
ครับท่านมีเรื่องเล่าเยอะครับ
ครับครับ
เยอะฮะ
ผม
ครับครับ
แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อน
ท่านไปอยู่แคนาดา
ครับครับ
ครับ
เอาเรามาพูดถึงเรื่องกิจกรรม
ครับ
ในวันที่ 29 วันอาทิตย์นี้ ท่านมหาจตุพลฮะ
ครับ
การสวดมนต์นี่คือสิ่งที่เน้น มากๆเลย
ก็คือ
ในกิจกรรม
ถ้าในตามตารางเนี่ยนะครับผมก็จะมีหนึ่งก็คือการสวดมนต์
ครับผม ครับ
ก่อนสวดมนต์เนี่ยที่สำคัญก็คือครูบาอาจารย์ก็คือจะเป็นอาจารย์ของทางโยมอย่างเช่นอาจารย์มีชัย
ครับ
อาจารย์ดร.บวรศักดิ์
ครับ
อาจารย์วิษณุเครืองามก็จะมีกล่าวเขาเรียกว่าอธิบายว่าเหตุผลที่สวดความเป็นไปเป็นมาของพระสูตรต่างๆอย่างเช่นครับผมหนึ่งก็คือธรรมจักรสองก็คือบทรัตนปริตรสามก็คือบทมหาสมัยสูตรเนี่ยมีความเป็นมายังไงในแต่ละช่วงพอสวดเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็จะ
เป็นนักวิชาการ ที่นำมาสวด ครับ
นั่งสมาธิ30นาทีแล้วก็แผ่เมตตาก็จะสลับกันไปอย่างนี้
อืม ครับ
ฉะนั้นเวลาที่ไปสวดมนต์เนี่ยนอกจากที่เราจะสวดเฉยๆแล้วเนี่ยนะครับครูบาอาจารย์ท่านกล่าวไว้ว่าสวดมนต์เป็นยาทาภาวนาเป็นยากิน
อืม
ถ้าเราภาวนาไม่ไหวก็สวดมนต์ได้หรือสวดมนต์คุ้มครองวาจาปฏิบัติกรรมฐานภาวนาเนี่ยคุ้มครองจิตใจ
ครับ ครับ
เวลาที่เราปฏิบัติกรรมฐานเนี่ยเราก็คืออย่างเช่นนึกพุทโธพุทโธเนี่ยจิตใจเราไม่นึกไม่ดีก็เป็นสิ่งดีในตัวแล้วก็คือสิ่งดีเกิดขึ้นสิ่งไม่ดีก็กำจัดไป
อืม ครับ
เวลาที่เราสวดบทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณหรือคำสอนของพระพุทธเจ้าที่นำมารวบรวมประมวลนะครับอาจารย์
ครับผม
ในหนังสือสวดมนต์เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นบทที่มีความศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มีบทที่ประกอบไปด้วยเมตตาไม่ได้ไปว่าไปด่าไปแช่งชักทำร้ายใคร
อืมครับ
นะครับแล้วความเป็นมงคลก็จะเกิดขึ้นจากตรงนี้
อืม
นะครับเนี่ยความเป็นมงคลจากปากจากความคิดจากการกระทำแล้วก็จะซักฟอกจิตใจของเรา
ครับ
นะครับผมทำให้ก็คืออวัยวะทุกส่วนเนี่ยออกทั้งหมดนะครับอาจารย์สวดเนี่ยทั้งปากทั้งปอดทั้งหัวใจ
ครับผม
หลวงพ่อท่านบอกว่าสวดมนต์บ่อยๆเนี่ยโรคหายใจไอ้โรค เกี่ยวกับหัวใจเนี่ยจะไม่เกิด
ทาง อืมครับ
ครับผม
มีความแข็งแรง
ครับผมจะมีความแข็งแรงอย่างเช่นพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยท่านสวดมนต์เนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่งพอนั่งสวดไป
ครับ
แล้วทีนี้ก็พระอุปถากเณรอุปถากก็ไปสวดมนต์ด้วยเนี่ยเณรเขาก็สวดค่อยพระก็สวดค่อยหลวงพ่อบอกว่าเอ้ยสวดดังๆหน่อย
อ๋อครับ
ท่านบอกว่าอย่างเช่นหลวงพ่อท่านจะสวดดังๆแล้วการที่สวดดังๆเนี่ยก็จะทำให้เวลาที่ถ้าเป็นพระนะครับอาจารย์เวลาไปพูดเนี่ยเช่นถ้าเราสวดดังๆไปตลอด1ชั่วโมงเนี่ยเวลาเราไปพูดเนี่ยเราก็จะฝึกตรงนี้ไปในตัว
ครับ อ๋อเป็นการฝึกการพูดไปด้วย
ครับแล้วเสียงหลวงพ่อเนี่ยเวลาท่านบรรยายอย่างเช่นบรรยายครูสมาธิชั้นสูงเนี่ยนะครับผมประมาณชั่วโมงครึ่งเนี่ยเสียงไม่ตกเลยครับอาจารย์
อื
นี่ขนาดอายุ 92ครับผมแล้วก็
ม ครับ
ถ้าพูดถึงในแง่อานิสงส์ต่างๆก็มีอย่างเช่นอยู่ในพระไตรปิฎกในอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งนะฮะพระที่ท่านไป แคนาดา
ครับ
แล้วก็ไม่มีญาติโยมเข้าวัด
อืม
นะครับก็ต้องอาศัยพอไปอยู่ที่นั่นแล้วหลวงพ่อท่านบอกว่าเฮ้ยแกอยู่ที่นั่นเนี่ยแกสวดมนต์นั่งสมาธิบ้างหรือเปล่าก็ทำอยู่ครับแต่ก็ทำไม่มากหลวงพ่อบอกไปทำสมาธิสวดมนต์เยอะๆ
อืม ครับ
พอสวดเสร็จเนี่ยโยมเข้าวัดเต็มเลย
อ้อ
แล้วในวัดนั้นเนี่ยก็มีโยมเข้าวัดมากเป็นประวัติการณ์
ครับ
นะครับแล้วหลวงพ่อท่านก็อธิบายบอกว่า เวลาที่พระท่านสวดมนต์เนี่ย
ครับ
มันก็เกิดพลังจิตเกิดบุญนะครับผมแล้วเวลาที่พระท่านแผ่เมตตาไปเนี่ยนะครับเทวดาที่อยู่ต่างๆใกล้ๆเนี่ยก็จะได้รับอานิสงส์จากเรา
อ๋อ
อย่างเช่นพระที่ท่านไปอยู่ในป่าเนี่ยนะครับถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยนะครับครูบาอาจารย์ท่านอย่างเช่นว่าอาหารการกินการอยู่การฉันนะครับอาจารย์ ไม่มีขาดตกบกพร่องเราก็มานึกดูเอ๊ะโบสถ์เท่านั้นเท่านี้สร้างได้เพราะเหตุอะไร
ครับ
ศาลาเท่านั้นเท่านี้สร้างได้เพราะเหตุอะไรท่านอยู่ไม่ขัดสนเรื่องจตุปัจจัยไทยธรรมทั้ง4เพราะเหตุอะไรเพราะเหตุว่าพระเนี่ยไม่ต้องทำหน้าที่เยอะก็คือสวดมนต์ทำสมาธิเดี๋ยวเทวดาที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยเขาก็จะไปบอกโยมมาเอง
อืม อืม ครับ
หรือไม่ก็เทวดาทั้งมีก็คือหนึ่งเทวดาโดยสมมุติแล้วก็เทวดาโดยกำเนิด
ครับ
ถ้าความเชื่อของพุทธศาสนาเทวดาที่รุกขเทวดาอากาศเทวดาเทวดาที่อยู่ในรอบนั้นก็จะไปป่าวประกาศบอก
อืม ครับ
นะครับพระท่านอยู่ลำบากครับ
ไปด นจิตดนใจ
ครับผมหรือไม่ก็เทวดาที่เป็นมนุษย์นี่แหละก็คือเทวดาที่เกิดขึ้นโดยการมีหิริโอตตัปปะก็คือเป็นเทวธรรมนะครับก็อยากจะทำบุญโอได้ยินรูปนั้นรูปนั้นประพฤติปฏิบัติดีก็เข้าไปไม่ว่าจะอยู่ในป่าลึกแค่ไหนอะไรยังไงท่านไม่ได้ขัดสน
อืม ครับ อืม ครับ
เฉกเช่นเดียวกันนะฮะถ้าเราสวดมนต์สมาธิภาวนาอยู่สม่ำเสมอนะครับอาจารย์ มีโยมอยู่คนหนึ่งนะครับก็สวดมนต์ปกตินี่แหละทีนี้
ครับ
ก็สวดปกติเรื่อยมาครับอาจารย์แล้วทีนี้ก็มีโยมมีพวกโจรเนี่ยเข้าบ้าน
ฮะ
พอโจรอยากเข้าบ้านเนี่ย คนที่เป็นเจ้าของไม่อยู่นะ
ครับ
ทีนี้พอจะเข้าไปเนี่ยเหมือนกับมีคนอยู่ในบ้านมากวาดบ้านกวาดอะไรอยู่
อ๋อ
นะครับโจรไม่กล้าเข้าเลย นะครับทีนี้ก็ไปถามครูบาอาจารย์ทำไมเป็นอย่างนั้นบอกว่าอ๋อเนี่ยเทวดาที่อยู่ในบ้านนั่นแหละเขามาช่วยดูแล
อืม โอ้โห
มาปกปักดูแล
นี่คือคนที่สวดมนต์ทำเป็นประจำนั่งสมาธิเป็นประจำ
ครับผม ครับแล้วมีบางคนไม่เชื่อนะพระอาจารย์
อยู่ที่บ้าน ครับครับ
คนหนึ่งเนี่ยเป็นนักธุรกิจชื่อดัง
ฮะ
นะครับตอนนั้นเขาก็ได้มาอบรมที่วัดนะครับถ้าจำไม่ผิดก็ บริษัททัสโก้ทราฟโฟจำกัดนะครับก็ขอเอ่ยชื่อเอ่ยนามก็เป็นนะครับ
ครับผม
เขาก็พาลูกน้องมาพอมาแล้วแต่ก่อนเนี่ยแล้วพอมาแล้วเขาก็เชิญพระไปสวดมนต์ที่บริษัท
ครับ
พอไปแล้วเอ๊ะ ก็มานั่งคุยครับอาจารย์นั่งคุยบอกว่าเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยผมไม่เคยเชื่อเลยนะว่าบทสวดมนต์ทำสมาธิภาวนามันจะได้ผลได้อานิสงส์ โอ้โหแล้วเป็นยังไงล่ะโยมผมไปบวชพอบวชแล้วครูบาอาจารย์ท่านก็พาสวดมนต์
อืม ครับ
แล้วก็เขาก็ติดนิสัยมากลับมาบทหนึ่งที่เขาสวดทุกวันทุกคืนก็คือบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร
อ๋อ
แล้วในช่วงเศรษฐกิจไม่ดีในช่วงปี 49 เป็นต้นมาเนี่ยครับ
ครับครับ
บริษัทอื่นที่ค้าขายธุรกิจเดียวกันกับเขาเนี่ยนะครับ ขายไม่ได้เลย นะครับ
ปี 49
ครับผมประมาณปี 49 นะครับ
อืมครับอืม
<laughs> ก็เกิดการครับผม
เนี่ยกำลังจะพูดอยู่นะ
<laughs> ครับ ครับแล้วทีนี้พอหลังจากนั้นครับก็เขาก็สวดมนต์บทนี้เขาก็ไม่ถึงกับว่าร่ำรวยแต่ก็ไม่ถึงกับว่าไม่มีออเดอร์มาเลย
49 ครับ
ครับผมก็มีมาตลอดครับ
สามารถอยู่ได้
สามารถอยู่ได้อย่างหนึ่งก็คือ
เพราะอานิสงส์อืม
การสวดมนต์เนี่ยหนึ่งก็คือถ้าเรา นึกถึงเรื่องว่ามันได้บุญวาสนาบารมีคือมันจะเกิดทำให้เกิดสติ
ครับ
แล้วก็เกิดปัญญาไอ้ตัวสตินี่แหละจะเป็นตัวประคับประคองไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรมาก็แล้วแต่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราก็จะมีทำให้เกิดขึ้นว่าอ่ะวิธีนี้ควรแก้ไขปัญหายังไง
ครับ
วิธีนี้มันมีทางออกยังไงเพราะว่าเราเกิดสติเกิดปัญญาเกิดขึ้นเนาะเนี่ยครับอาจารย์
อืม
ครับ
แล้วทีนี้เนี่ยองค์ของผู้สวดเวลาเราไปสวดมนต์เนี่ย นะครับก็ต้องพยายามว่าหนึ่งก็คือสวดให้ถูกต้องตามอักขระ
ตามอักขระ
ครับผมตามอักขระออกเสียงให้ถูกต้อง
ออกเสียงให้ถูกต้อง ครุละหุทีฆรัสสะ
ครับผม
ต้องให้ชัดเจน
คนโบราณเนี่ยท่านกล่าวว่า อักขระตัวหนึ่งเนี่ยนะครับเหมือนกับพระพุทธรูปรูปหนึ่ง
ครับผม
การสร้างอักขระพุทธรูป สร้างอักขระไว้ในจานไว้ในพระธรรมในคัมภีร์เนี่ยเหมือนกับการสร้างพุทธรูปรูปหนึ่ง
อืมครับผม
ฉะนั้นเนี่ยการที่เราสวดตกขาดตกบกพร่องด้วยเจตนานะครับอาจารย์ย้ำมาเจตนาแต่บางคนไม่คุ้นเคย
ฮะฮะ ครับ
ก็อาจจะ ไม่ว่ากันเพราะว่าไม่ได้มีเจตนาก็เหมือนกับการทำลายพระพุทธรูปนะครับก็ถือว่าเป็นบาปอย่างนี้เป็นต้น
ครับ อ๋อ การทำลายพระพุทธรูปนี่บาปนะบาปมากเลย
ครับผม บาปก็เหมือนกับทำลายสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้าพุทธปฏิมา
ครับ ครับ แล้วการย้ายพระพุทธรูปล่ะ
<laughs> พระอาจารย์คิดเห็นอย่างไรครับ
เริ่มแล้วนะ
รู้กันใช่ไหม
รู้กันอยู่นะฮะ
อ่ารู้กันอยู่
ครับผม
รู้กันอยู่นะชอบย้ายกันจังเลยพวกแกเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ครับการทำลายพระพุทธรูปนี่ถือว่าบาป
ครับแล้ว ครับ
นะครับและเมื่อสวดมาก
แล้วอันประการที่สองครับผมสวดถูกต้องตามอักขระแล้วประการที่สองก็คือไม่เคยทำบาปกรรมหนัก
ๆสวดถูกต้องสวดถูกต้อง ถูกต้องด้วยครับผม ครับ
นะครับก็คืออนันตริยกรรมก็คือการ
คือเช่น
ทำลายพระพุทธเจ้าถึงโลหิตห่อการทำสังฆเภท
พระพุทธเจ้า ครับ ครับ
นะครับยุยงส่งให้แตกกันนะครับการทำฆ่าบิดาฆ่ามารดา
ครับ ครับ
ทำร้ายภิกษุณีนะครับผมอย่างเงี้ยนี่ก็คืออนันตริยกรรม
อืม ครับ
แล้วก็ประการสุดท้ายก็คือต้องสวดด้วยเมตตาและก็อีกประการหนึ่งก็คือเชื่อมั่นในอำนาจของพระปริตรนี่ก็จะเกิดอานิสงส์ครบฉะนั้นเชื่อแน่เลยว่าคนที่ท่านไปคนที่ไปร่วมงานเนี่ยครับผมก็คือดังที่ได้บอกไปเมื่อ2วันที่ผ่านมานะครับว่าเราสวดคนเดียวเนี่ยมันไม่เกิดกำลัง
อืม ครับ
พอสวดหลายคนเนี่ยมันเกิดกำลังแล้วมันเกิดความปิตินะครับทั้งได้สวดด้วยได้นั่งสมาธิด้วยได้ฟังอานิสงส์ได้ฟังธรรมะจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยนะครับเกิดอานิสงส์อย่างจริงๆนะครับผมไม่ใช่ว่าเราจะสวดอย่างไร้จุดมุ่งหมายเพราะว่าการสวดในครั้งนี้นะครับอาจารย์
ครับ ครับ อื ม ครับ ครับผม
ตั้งชื่อว่าอะไรนะครับอาจารย์บรรลือ
สมาธิภาวนา
สมาธิภาวนาเจริญ
ครับ เจริญพระชนมพรรษามหาราชินี
ครับผมนี่ก็คือสวดเป็นพระราชกุศล
อืมครับผม
ครับ
ครับ
นะครับมีจุดมุ่งหมายอย่างดีนะครับ
ครับผม ครับทีนี้ถามนิดนะครับว่าผมอย่างผมก็ทีมงาน DDTV เนี่ย
ครับ
ไปในงานด้วยแต่ไม่ได้สวดนะถ่ายทอดได้อานิสงส์อะไรบ้างไหมครับ
ท่านอาจารย์เจเจ
<laughs> ครับผมก็พระอาจารย์ก็เปลี่ยนการให้คนได้รับรู้
ท่านมหา
ครับ
นะครับผมอย่างเช่น
ครับ มีเศษบ้างใช่ไหม
<laughs> โอ้ได้เยอะเลยครับอาจารย์ครับเพราะว่าคนที่ได้ดู
ได้เยอะเหรอครับ
พระ
การถ่ายทอด
อาจารย์การถ่ายทอดเนี่ยผมว่า
อืม
คืออย่างหนึ่งเนี่ยเพียงแค่เราได้เห็นได้รับรู้การถ่ายทอดเนี่ยมันก็ได้อานิสงส์เยอะแล้วแล้วคนจำนวนไม่น้อยนะที่ได้ดูรายการดีๆทีวีเนี่ยผมว่านะครับแล้วก็
ที่สำคัญอย่างนี้ท่านที่ผมพูดเนี่ยพูดพยายามให้ท่านมหาพูดก็คือว่า
ครับ <laughs> ครับ
โยมที่ชมอยู่ที่บ้านน่ะ
ครับ
สวดไปด้วย
อ๋อครับ
กี่ล้านนะครับ
อื
ใช่ครับผมครับ
ม
ทั้งโลกนะครับ
ครับ
ครับ
เพราะ DDTV นี่ไปทั่วโลก
ครับ
เพราะฉะนั้น ผมคิดว่าญาติโยมทางบ้านเนี่ยนะถึงแม้ว่าไม่มีโอกาสได้มาแต่ขอให้ตั้งใจนะฮะสวดหาหนังสือมาบทอะไรบ้างนะครับบท
หนึ่งก็คือมีบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร
ธรรมจักรกับปวัตนสูตรโยมจำไว้นะธรรมจักรนะสอง
นะครับสองก็คือ